ทวีปยุโรป เรามาทำความรู้จักกับทวีปยุโรปกันค่ะ ทวีปยุโรปอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกับทวีปเอเชีย มีลักษณะคล้ายกับเป็นคาบสมุทรใหญ่ของทวีปเอเชีย จึงมีผู้เรียกทวีปยุโรปและเอเชียรวมกันว่า ยูเรเซีย โดยมีพรมแดนธรรมชาติที่ใช้เป็นแนวแบ่งทวีปยุโรปกับทวีปเอเชียออกจากกัน ที่ตั้งและขนาด ที่ตั้ง ทวีปยุโรปตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกับทวีปเอเชีย และตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือ โดยมีระยะละติจูดตั้งแต่ 36 องศา 1 ลิปดาเหนือถึง 17 องศา 10 ลิปดาเหนือ รวมถึงระยะลองจิจูดตั้งแต่ 66 องศาตะวันออกถึง 9 องศา 30 ลิปดาตะวันตก ขนาด ทวีปยุโรปมีพื้นที่ประมาณ 9.94 ล้านตารางกิโลเมตร ทำให้เป็นทวีปขนาดเล็กเป็นอันดับสองของโลก รองจากทวีปออสเตรเลีย
อาณาเขตของทวีปยุโรป ทวีปยุโรปมีพรมแดนติดทะเลสามด้าน และแนวชายฝั่งบนแผ่นดินหนึ่งด้าน ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับมหาสมุทรอาร์กติก ทะเลแบเรนต์ และทะเลขาว ทิศใต้ติดต่อกับทวีปเอเชีย โดยมีแนวเทือกเขาคอเคซัสและทะเลดำเป็นพรมแดน นอกจากนี้ยังมีทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่คั่นระหว่างทวีปยุโรป ทวีปแอฟริกา รวมถึงช่องแคบดาร์ดาแนล ทะเลมาร์มารา และทะเลแคสเปียน ที่คั่นระหว่างทวีปยุโรปกับทวีปเอเชีย ทิศตะวันออกมีการติดต่อเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันกับทวีปเอเชีย โดยมีแนวเทือกเขาอูราลและเทือกเขาคอเคซัส รวมถึงทะเลแคสเปียนเป็นแนวแบ่งเขตพรมแดนธรรมชาติ ทิศตะวันตกมีการติดต่อกับมหาสมุทรแอตแลนติก ทะเลนอร์วีเจียน อ่าวบิสเคย์ ทะเลเหนือ คาบสมุทรจัตแลนด์ และคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย
ลักษณะภูมิประเทศของยุโรป สหภาพภูมิประเทศส่วนใหญ่ของทวีปยุโรปเป็นพื้นที่ราบ มีเทือกเขาอยู่ทางตอนเหนือ ใต้ และตะวันออกของทวีป ส่วนทางทิศตะวันตกติดกับทะเลและมหาสมุทรแอตแลนติก ลักษณะภูมิประเทศสามารถแบ่งออกเป็น 4 เขตได้ดังนี้ 1. เขตเทือกเขาทางตอนเหนือ บริเวณนี้รวมถึงคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย ซึ่งมีภูมิประเทศส่วนใหญ่ประกอบด้วยเทือกเขาสูงและที่ราบชายฝั่งทะเล เทือกเขาที่สำคัญในพื้นที่นี้ได้แก่เทือกเขาเซรอน และเทือกเขาแกมเปียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่นี้เคยถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งในอดีต ทำให้บริเวณชายฝั่งมีการกัดเซาะจากธารน้ำแข็ง ส่งผลให้เกิดลักษณะชายฝั่งที่เว้าแหว่งและอ่าวน้ำลึก เรียกว่าฟยอร์ดค่ะ 2. เขตที่ราบสูงตอนกลาง ประกอบด้วยที่ราบสูงที่สำคัญหลายแห่ง ได้แก่ที่ราบสูงแบล็กฟอเรสต์ในทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนี ที่ราบสูงโบฮีเมีย และที่ราบสูงเมเซตาในภาคกลางของคาบสมุทรไอบีเรีย ในประเทศสเปนและโปรตุเกส และที่ราบสูงมัสชีฟในตอนกลางของประเทศฝรั่งเศส 3. เขตที่ราบตอนกลาง พื้นที่นี้ครอบคลุมตั้งแต่ชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ไปจนถึงเทือกเขาอูรัลในรัสเซียตะวันตก รวมถึงส่วนใต้ของสหราชอาณาจักร เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก ภาคเหนือของเยอรมนี โปแลนด์ และบางส่วนของรัสเซีย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในภูมิภาคนี้ค่ะ และ 4 ค่ะ เขตเทือกเขาทางตอนใต้ พื้นที่นี้ประกอบด้วยเทือกเขาสูงที่สำคัญ ได้แก่เทือกเขาแอลป์ซึ่งเป็นเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป ยาวทอดตัวจากตะวันออกเฉียงใต้ของฝรั่งเศส ผ่านสวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี ออสเตรีย เซอร์เบีย จนถึงทางตอนเหนือของอิตาลี ยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาแอลป์คือมองบลัง ซึ่งมีความสูงถึง 4,807 เมตร นอกจากนี้ยังมียอดเขาคอเคซัสที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัสเซีย โดยมียอดเขาเอลบรูสสูงถึง 5,642 เมตร ซึ่งถือเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในยุโรปค่ะ
ลักษณะทางภูมิอากาศ เขตภูมิอากาศในทวีปยุโรปสามารถจำแนกออกเป็น 7 เขตได้ดังนี้ 1. ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน พบในพื้นที่ที่ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีอากาศอบอุ่นในฤดูหนาวและร้อนแห้งในฤดูร้อน มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย 500 ถึง 1,000 มิลลิเมตรต่อปี 2. ภูมิอากาศแบบกึ่งทะเลทรายเขตอบอุ่น อยู่ในพื้นที่ทางตอนกลางของคาบสมุทรไอบีเรีย มีฝนตกน้อย ประมาณ 250 ถึง 500 มิลลิเมตรต่อปี 3. ภูมิอากาศแบบชายฝั่งตะวันตก พบในอังกฤษ ฝรั่งเศสตอนเหนือ และแถบตะวันตกของยุโรป ฝนตกตลอดปี ปริมาณน้ำฝน 750 ถึง 1,500 มิลลิเมตร อากาศเย็นสบาย มีลมพัดจากมหาสมุทร 4. ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น พบในพื้นที่ตอนใต้และภาคตะวันออกของยุโรป ฤดูร้อนมีอากาศร้อนขึ้น ฤดูหนาวเย็น ฝนตกเฉลี่ย 500 ถึง 1,000 มิลลิเมตร 5. ประเภทภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นภาคพื้นทวีป ฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวและแห้งแล้ง ในขณะที่ฤดูร้อนจะอบอุ่นและมีฝนตก 6. ภูมิอากาศแบบไทกาหรือกึ่งขั้วโลก พบได้ในตอนเหนือของฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ ฤดูหนาวจะมีอากาศเย็นและหนาวยาวนาน 7. ภูมิอากาศแบบทุนดราหรือแบบขั้วโลก ฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวจัดยาวนานถึง 11 เดือน ในขณะที่ฤดูร้อนจะมีอากาศอบอุ่นและสั้นเพียง 1-2 เดือน
ลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปยุโรป การทำเกษตรกรรม 1. เขตปลูกข้าวสาลี 2. มีการทำเขตทำไร่ปศุสัตว์ 3. มีการเกษตรรูปแบบผสม 4. การทำการเกษตรแบบเมดิเตอร์เรเนียน 5. การเลี้ยงสัตว์แบบเร่ร่อน ทางด้านการทำอุตสาหกรรมในประเทศต่างๆ ในทวีปยุโรป สหราชอาณาจักร อุตสาหกรรมเหล็กกล้า อุตสาหกรรมต่อเรือและอุตสาหกรรมผลิตยานพาหนะ ฝรั่งเศส อุตสาหกรรมน้ำหอม สวิตเซอร์แลนด์ อุตสาหกรรมผลิตนาฬิกา
เหมืองแร่ แร่ถ่านหิน แร่เหล็ก และน้ำมันปิโตรเลียม
ประชากรของทวีปยุโรป ยุโรปมีประชากรทั้งหมด 728 ล้านคน ด้านเชื้อชาติสามารถแบ่งออกได้ 3 กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มนอร์ดิก กลุ่มแอลไพน์ และกลุ่มเมดิเตอร์เรเนียน ภาษาในทวีปยุโรป เป็นตระกูลภาษาอินโดยูโรเปียน แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มภาษา กลุ่มภาษาเจอร์แมนิก กลุ่มภาษาโรแมนซ์ และกลุ่มภาษาสลาฟ ชาวยุโรปนับถือศาสนาคริสต์ มี 3 นิกาย นิกายโรมันคาทอลิก นิกายโปรเตสแตนต์ และนิกายออร์โธดอกซ์